จะติวภาษาไทยกันนะคะ ภาษาไทยเนี่ยนะ ข้อสอบจะมีอยู่ สองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือแบบปรนัยสี่ตัวเลือกกขกกงให้นักเรียนเรียกเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดมา ส่วนแบบที่สองก็คือแบบ เขาเรียกว่าแบบอัตนัย อ่าเป็นการเขียนบรรยายนะเป็นการเขียนบรรยายหนึ่งก็คือเขียนย่อความ สองเขียนเรื่องจากภาพ นะคะ วันนี้ครูจะติวแบบปรนัยก่อนสี่ตัวเลือกนะ แนวข้อสอบมันอันนี้เป็นข้อสอบเก่าของปีที่แล้ว นะ ข้อสอบข้อละสี่คะแนน แต่รวมคะแนนทั้งหมดแล้วจะรวมเป็นร้อยคะแนนนะนักเรียนนะ ข้อเขียนจะมีข้อละสิบคะแนนอยู่สองข้อใหญ่เป็นยี่สิบส่วนข้อเลือกตอบกขกงจะเป็น แปดสิบคะแนน นะอ่ามา เรามาดูข้อที่หนึ่งกันอ่านักเรียนอ่านโจทย์พร้อมกันหนึ่งสองสามดังๆ
คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดใช้ได้ถูกต้องตามความหมาย
อ่าหนึ่งอ่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เด็กที่ชอบใช้ความรุนแรงมักรังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่า
สองไปเรื่อยๆถึงสี่เลย
ทารกมีผิวอ่อนเยาว์จึงต้องระวังไม่ให้สัมผัสสิ่งระคายเคือง สาม ช่วงเปลี่ยนฤดูร่างกายของเด็กจะอ่อนไหวกว่าปกติจึงเป็นหวัดง่าย สี่ ภาวะฮอร์โมนแปรปรวนจะทำให้วัยรุ่นกังวลง่ายและอ่อนโยนเป็นพิเศษ
อ่ามาดูโจทย์กันตอนนี้มาดูข้อหนึ่งนะคะคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดใช้ได้ถูกต้องตามความหมายนะ เราไปดู ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่มันจะมีแต่ละข้อจะมีคำที่ขีดเส้นใต้ไว้นะคะ นักเรียนจะต้องรู้ความหมายก่อนนักเรียนถึงจะสามารถใช้กับประโยคนั้นได้ถูกต้องเอามาดูคำที่หนึ่ง เด็กที่ชอบใช้ความรุนแรง มักรังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่า ข้อสอง ทารกที่มีผิวอ่อนเยาว์จึงต้องระวังไม่ให้สัมผัส สิ่งระคายเคือง ต่อไป ช่วงเปลี่ยนฤดูร่างกายของเด็กจะอ่อนไหวกว่าปกติจึงเป็นหวัดง่าย ต่อไปข้อสี่ ภาวะฮอร์โมนแปรปรวนจะทำให้วัยรุ่นกังวลง่ายและอ่อนโยนเป็นพิเศษคำที่ขีดเส้นใต้ข้อที่หนึ่งคือคำว่าอะไร อ่อนแอ คำที่สองข้อที่สองคือคำว่า
อ่อนเยาว์
ข้อที่สามคือ
อ่อนไหว
ข้อที่สี่
อ่อนโยน
อ่าเราไปวิเคราะห์แต่ละข้อกันว่าแต่ละประโยคมันควรใช้อะไรนะมาดูไปมาดูที่นี่มาดูต่อไป เด็กที่ชอบใช้ความรุนแรงมักจะรังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่า ถูกไหม อ่ายังไม่เอาเอาไว้ก่อนนะ ต่อไปข้อสองทารกที่มีผิวอ่อนเยาว์จึงต้องระวังไม่ให้สัมผัสสิ่งระคายเคือง ผิวผิวผิวใช้คำว่าอ่อนเยาว์ไหม ไม่ใช้มันน่าจะใช่ไหมนี่ อ่าข้อนี้เอาออกไปก่อนต่อไป ช่วงเปลี่ยนฤดู ร่างกายของเด็กจะอ่อนไหวกว่าปกติจึงเป็นหวัดง่ายเปลี่ยนฤดูจากหนาวเป็นร้อนจากร้อนเป็นฝนอย่างเงี้ย มันการเป็นการเปลี่ยนฤดูแต่ว่าคำที่ใช้คือเด็กทารกมักจะอ่อนไหวมันใช่ไหมอ่อนไหว อ่อนไหวมันใช้กับอะไร ไม่ใช่กับร่างกายมันใช้กับอารมณ์ใช่ป่ะเออมันอารมณ์อ่อนไหวแต่เนี้ยมันเป็นการเป็นไข้เป็นหวัดป่วยมันควรจะเกี่ยวกับร่างกายใช่ป่ะมันน่าจะเป็นความอ่อนแอมากกว่าใช่ป่ะเออแต่เนี้ยอันนี้เราก็ตัดออกไป เราต้องดูบริบทข้างๆคำของมันนะคะกับคำที่ใช้นะ